สวัสดีครับ วันนี้ Projector Outlet นะครับ เราก็มาอยู่กับโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ Acer กับ XL 2320W โดยรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ผลิตจากวัสดุรีไซเคิลนะครับ แล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าภายในกล่องของโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับในการจ่ายไฟนะครับ โดยโปรเจคเตอร์รุ่นนี้นะครับ เปลี่ยนจากการเชื่อมต่อสาย power แบบเก่านะครับ มาเป็นแบบนี้แทน นี่นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสาย power ที่เชื่อมต่อกับตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อเข้าเสียบเข้ากับปลั๊กไฟ ครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็นสาย HDMI ที่ต่อตัวเครื่องเข้ากับอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีกระเป๋ารุ่นนี้ก็ยังแถมกระเป๋ามาให้เหมือนเดิมนะครับ เป็นกระเป๋าของ Acer สีดำเหมือนเดิมเลย ครับผม ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะมีถุงผ้า โดยรุ่นนี้นะครับ เปลี่ยนจากเมื่อก่อนเป็นถุงพลาสติก เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นถุงผ้าแทนแล้ว ซึ่งก็ให้เข้าคอนเซปต์กับ อุปกรณ์รีไซเคิลหรือการรักโลกมากขึ้นของ Acer นะครับที่ผลิตมาในรุ่นใหม่ๆนะครับ โดยข้างในนะครับก็จะมีพวกอุปกรณ์ คู่มือการใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ภายข้างในนี้ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นห่อเครื่อง ครับ หุ้มตัวเครื่องมานะครับ เป็นใบใหญ่หน่อย ครับ ต่อไปก็จะเป็น ถุงเล็กถุงนี้ที่จะใส่พวกคู่มือการใช้งานแล้วก็รีโมทนะครับ แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นรีโมทโดยรุ่นนี้มีรีโมทที่เล็กมาก ถ้าเทียบกับโปรเจคเตอร์ของ Acer ในรุ่นก่อนๆนะครับ เล็กและบางมากครับ ดูสิครับ นิดเดียวเอง แล้วก็จะมีตัวเครื่องของตัว Acer รุ่นใหม่ นะครับ XL 2320W นะครับซึ่งตัวเครื่องนี่ก็จะมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้เลย ครับผมคราวนี้เรามาดูตัวเครื่องกันนะครับโดยตัวเครื่องนะครับก็จะมีรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลยโดยตัวเครื่องเนี่ยจะหนากว่า โปรเจคเตอร์รุ่นเก่าๆแต่มีขนาดความกว้างและความยาวเล็กลง นะครับส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีเลนก็จะมีฝาครอบเลนอยู่ทาง ด้านนี้เหมือนกันนะครับเวลาเราใช้เราก็เปิดฝาครอบเลนอย่างนี้ออกนะฮะ ครับผมด้านบนของตัวเครื่องนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับโดยก็จะมีปุ่มคำสั่งอยู่ตรงนี้นะครับพร้อมกับแถบไฟแสดงแจ้งเตือนการทำงานของตัวเครื่องนะครับก็จะมี power แจ้งเตือนแรมแล้วก็แจ้งเตือนอุณหภูมินะครับเมื่อตัวเครื่องมีความร้อนที่มากเกินไปนะครับก็ปุ่มคำสั่งปุ่ม power ไปปิดเครื่องปุ่ม enter ปุ่มบังคับซ้ายขวาขึ้นลงนะครับแล้วปุ่มเมนู ปุ่มเลือกช่องสัญญาณ source search แล้วก็ปุ่ม back กลับนะครับ ถัดมาตรงนี้นะครับด้านบนก็จะเป็นก้านซูมนะครับอยู่ตรงนี้เราสามารถซูมได้ซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ ภาพก็จะขยาย ใหญ่ขึ้นกับเล็กลงนะครับอยู่ตรงนี้ส่วนตรงนี้นะครับตรงเลนนะครับก็สามารถหมุนได้เพื่อสำหรับโฟกัสนะครับให้ภาพคมชัดขึ้นผมแนะนำว่าเวลาปรับโฟกัสเนี่ยเราควรกดปุ่มเมนูขึ้นมาก่อนตรงนี้นะครับก็จะเห็นภาพเมนูขึ้นมาที่หน้าจอแล้วเราค่อยเลือกปรับโฟกัสนะครับเพื่อเราจะเช็คว่าตัวหนังสือเนี่ยคมชัดแล้วหรือยังนะครับ ครับต่อไปนะครับเรามาดูช่องเชื่อมต่อของรุ่นนี้กันบ้างนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับโดยหลักๆแล้วนะครับโดยรุ่นนี้นะครับก็จะมีช่อง HDMI 1 แล้วก็ HDMI 2 มาให้นะครับไม่มีช่องเสียบเชื่อมต่อ VGA นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นช่อง RS 232 สำหรับช่าง service นะครับแล้วต่อไปก็จะเป็นช่องจ่ายกระแสไฟ USB Type A นะครับ DC 5 โวลต์ out นะครับและสำหรับช่าง service ได้เหมือนกันนะครับ2ช่องนี้ แต่ช่องนี้สำหรับจ่ายไฟได้ด้วยนะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นช่อง Audio Out Jack 3.5 มิลนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นช่อง DC In สำหรับรับกระแสไฟเข้าตัวเครื่องนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นซิงค์อลูมิเนียมระบายความร้อนนะครับ โดยช่องเชื่อมต่อด้านหลังก็จะมีประมาณเท่านี้ครับ ต่อไปนะครับเรามาดูความคมชัดของเจ้าตัว XL 2320W ตัวนี้กันว่าความคมชัดนั้นจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โดยผมนะครับจะเล่นไฟล์นะครับที่เปิดผ่าน YouTube นะครับโดยจะปรับความละเอียดของไฟล์วิดีโอไปที่ 4K เป็น 4K อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาดูกันเลย ตัวเจ้าตัวนี้นะครับมีแหล่งกำเนิดแสงเป็นแบบเลเซอร์นะครับ สามารถใช้งานยาวๆได้ถึง 30,000 ชั่วโมง ความสว่างให้มา 3,500 ลูเมนนะครับเจ้าตัวนี้ contrast 2 ล้านต่อ 1 ระยะฉาย 4 เมตรได้ประมาณ 100 นิ้วกันเลย ก็ถ้าใครอยากต้องการภาพใหญ่ๆนี่สามารถวางในระยะ 4 เมตรนี่จะได้จอ 100 นิ้วเลยนะครับ เป็นไงครับ ภาพคมชัดละเอียดเลย โดยตัวนี้ผมรู้สึกว่าสีจะแจ่มกว่าเจ้าตัวโปรเจคเตอร์รุ่นก่อนๆหน้าค่อนข้าง มากในระดับหนึ่งนะฮะ โดยที่มีแสงสว่างโดยรอบขนาดนี้นะครับ เมื่อลองทดสอบนะครับเนี่ยพอผมปรับความสว่างในพื้นที่ที่ผมฉายอยู่เนี่ยลดลงทำให้ภาพเนี่ยคมชัดมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ดูหนังที่บ้านได้แบบสบายๆมากเลย ด้วยความสว่างระดับนี้กับแหล่งกำเนิดแสงที่เป็นแบบเลเซอร์นะฮะ ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับของเจ้าตัว โปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถเปิดปิดตัวเครื่องได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอ เพราะว่าตัวนี้นะครับมีแหล่งกำเนิดแสงเป็นแบบเลเซอร์นะครับ เวลาการใช้งานเครื่องเนี่ยเวลานานไปเนี่ยความร้อนของตัวเครื่องก็จะน้อยกว่าเจ้าตัวโปรเจคเตอร์รุ่นปกติครับ เป็นไงกันบ้างครับภาพ พอยิ่งลดแสงสว่างโดยรอบไปก็จะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นครับ แจ่มเลยภาพ ครับสำหรับเจ้าตัวโปรเจคเตอร์ Acer XL2320W รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้นะครับ ก็มีราคาวางจำหน่ายสุดพิเศษนะครับ กับทาง Projector Outlet อยู่ที่ 27,900 บาทนะครับ พิเศษนะครับว่าตอนนี้นะครับสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ โดยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสอบถามมาทาง Line@ Projector Outlet ของเราได้เลย หรือจะเป็นกดสั่งซื้อผ่านทางหน้าเว็บ หรือผ่านทาง Facebook Projector Outlet นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อและสอบถามรายละเอียดต่างๆของตัวเครื่องเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมและทีมงาน Projector Outlet นะครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนในคลิปต่อไปมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ